รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นไงบ้าง
สบายดี
เห็นว่าเทปนี้แบบไม่มีการแข่งขันใช่ไหม
เทปนี้ครับจะไม่มีการแข่งขันเพราะว่าเทปนี้จะเป็นเทปพิเศษ ซึ่งเราจะรวมเอาไคลแม็กซ์ของแต่ละตอนที่เราได้ถ่ายกันไว้ เอามารวมมิตรกันในเทปนี้เทปเดียวเลย
เอาฮามีแต่ความฮา
มีแต่ความฮาเลย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยไป
มันมีแต่ความฮานะครับ
คนหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้หยองหยอง
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับกับเทปนี้เทปพิเศษของเรารวมมิตรความฮากับเด็ก
ไปติดตามเลยเด็กหัวหมอ
หมอ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิดาสาเพิ่มทรัพย์ชื่อเล่นชื่อน้องไม้ ฉายาอาราเล่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนันท์อาชาเพชรค่ะ ชื่อเล่นแก๊ปค่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับอ่ะรายการตัวก่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิลการอาสวะการเช่นชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ
ยกก่อน
เอาละครับ ถ้าเกิดปัญหารถติดระดับประเทศอย่างนี้จะแก้ปัญหายังไงครับ
ไปจอดรถแล้วไปหาตำรวจค่ะ
น้องแบมรู้จักปัญหารถติดไหมครับ แก้ปัญหารถติดยังไงครับ
ดับเครื่อง
เดี๋ยวน้องมั่ว
เฮ้ยน้องไม้
น้องไม้ครับ รู้จักรถติดใช่ไหม
รู้จัก
รู้จัก ถ้ารถ เราทำไม่ให้รถติดนะไม่ให้รถติดทำยังไงรถจะไม่ติด
ถอดแบตเตอรี่ออกค่ะ
โอเคนะเกตอยู่นะ
น้องไม้ไปต่อยกับลุงข้างนอกไหม
ไม่ได้อย่าไปท้าเด็ก
ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิสาเสริมมาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องไซมุกค่ะ
ตบมือเสียงดังหน่อย
สวัสดีครับนี่น้องเบิร์ดชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เบิร์ตณัฐวุฒิครับ ชื่อจริงชื่อณัฐวุฒิธัญเจริญ
น้องอายครับพี่
ตบมือหน่อย
น้องอาย ทำไมถึงต้องเล่น Facebook ครับ
ก็ถ้าไม่เล่นก็จะไม่ทันเพื่อนแล้วก็จะตกยุค
นี่
จะไม่รู้ว่าเพื่อนกำลังด่าใครอยู่
ต้องเล่น Facebook ครับ
เล่นเพื่อคลายเครียดครับ เวลาเลิกเรียนมาแล้ว
แล้ว
จะเจอแม่บ่นยายด่าพ่อว่า
นี่
มันก็ช่วยคลายเครียดได้
แม่ปากจัดเหรอ อ้าวงง
ตอบไม่ถูกครับ
โอ้
การเมืองหมายถึงใครครับ
ง่ายลูก
เหลืองแดงครับ
โอ้ย โอ้ยดูสมมติว่าพรุ่งนี้โลกจะแตกหนูจะทำไง
ก็ หนูจะเอาบันไดแล้วก็ปีนขึ้นไปทากาวให้โลกค่ะโลก
น้องนัสรินชื่อจริงนามสกุลอะไรครับ
เด็กหญิงสุภาธิดามันสุวรรณค่ะ
นี่น้องพิงกี้
น่ารัก
ไหว้แบบนางสาวไทยด้วย อายุเท่าไหร่ครับ
5 ขวบ
5 ขวบค่ะเป็นลูกครึ่งอะไรครับ
อิตาลีค่ะ
ว้า
อิตาลี
อิตาลีพูดอิตาลีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อันไหนลองพูดอิตาลีครับ
โอเคค่ะ
น้องแองจี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ5 ขวบ
อ๋อ
น่ารักน่ารัก
ชื่อจริงน้องแองจี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าเด็กหญิงแองเจลิน่าเบอร์เกอร์
เด็กหญิงแองจี้แฮมเบอร์เกอร์
ถ้าจะติดเกาะเนี่ยน้องนัสรินอยากให้ใครไปช่วยครับ
ซูเปอร์แมนค่ะ เพราะว่าหนูจะได้ติดปีกข้ามเกาะไปค่ะ
ชอบชอบ
ถ้าติดเกาะอยากให้ใครไปช่วยครับ
ให้นางฟ้ามาช่วย
นางฟ้าเก่งมาก
หมายถึงนางฟ้าจริงๆหรือน้องนางฟ้า
น้องปันปันหรือเปล่าคะ
ใช่
นางฟ้าบนสวรรค์หรือเปล่า
อ๋อ คำถามถามว่าทอง1 กิโลกับทอง1 บาทเนี่ยน้องนัสรินอยากจะได้แบบไหนครับ
1 บาทค่ะ
เฮ้ย
ทำไมคะ
เพราะอะไรอะครับ
ค่าเท่ากับสแตมป์1ดวงในเซเว่นหนูจะได้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อชนิชาเมียวดมค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับผม
8 ขวบค่ะ
โอ้เรียนอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ป.2 ค่ะ
พี่น้องกี่คนครับ
มีไม่มี
มีหรือ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนโชคสมมาชื่อเล่นชื่อแสนดีครับ
น้องแสนดีอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ6 ขวบครับ
6 ขวบเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ป.1 ครับ
อันนี้ชื่อน้องแสนดี
แสนดี
แล้วคุณชื่ออะไร
แสนเลว
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง
ชื่อเล่นชื่อน้องเกลใช่ไหมครับอ๋อชื่อจริงยี่หวานนามสกุลสุขมณี
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบา
มาเต้นอะไรให้น้องร้องไม่ดูพี่เต้น
อ๋อเหรอ
ถามว่าแปลงเพศในความหมายของน้องคืออะไรครับคำว่าแปลงเพศ
อ๋อ แปลงเพศ
อันนั้นแปลงร่าง
ล่างแล้วลูก
อ๋อแปลงเพศแปลงร่าง
ว่าอะไรแปลว่าอะไรลูก
ว่าไงคะ
แปลงร่างจากผู้หญิงเป็นผู้ชายแปลงร่างจากผู้ชายเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย
แล้วคุณนี่ผู้หญิงผู้ชายลูก
ผู้หญิง
อ้าวผู้หญิงแปลงแล้วแปลงแล้วแล้วคุณนี่ผู้ชายลูก
ว่าตายแล้ว
แล้วคุณเนี่ยสวยไหมลูก สวยไหม
น้องออยคืออะไรครับ
เอาแปลงไอ้หน้า
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ยิน
เอา
เดี๋ยว
นั่นค่ะ
ขออีกทีลูก
คำว่าแปลงเพศคือ
เอาแปรง
เอาแปรงมาแปรงไอ้นั่น
เอาแปรงมาแป
มหัศจรรย์ค่ะ
รงไอ้นั่นไง
แปรงยังไงไอ้นั่นมันคืออะไรลูก
คือ เป้าค่ะ
เป้าแปรงยังไงอะลูกแปรงเพราะมันเป็นอะไรเป้า
เพราะว่ามันเหม็นค่ะ
ยิ่งถามน้องก็ยิ่งตอบเลย
เขาเข้าใจว่าแปรงซักผ้ามาแปรง
แปรงที่เป้าที่ปาลูกดอกใส่ใช่ไหมลูกใช่ไหม
โอเค
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป้าอะปาไปบ่อยๆแล้วไม่ได้ทำความสะอาดมันเหม็นเป้า
อ๋อเขาอาจจะเข้าใจว่าการซักกางเกงอะไรหรือเปล่า
โอเค
ใช่ไหมลูกซักกางเกงแล้วก็แปรงมาแปรงที่เป้ากางเกง
จะดูดีกว่าปลาเป้าผมอีกนะ ถ้าขอของเล่นจากโดเรมอนได้จะขออะไรครับ
ขอเบอร์โทรค่ะ
เอาเบอร์โทรโดเรมอนเหรอครับแล้วจะคุยรู้เรื่องเหรอครับเนี่ย อยากได้อะไรครับถ้าเกิดจะขอของเล่นจากโดเรมอนได้
อยากได้กระเป๋าโดเรมอนครับ
จบเลย
ห่วงด้วย
เอากระเป๋าโดเรมอนมาอยากได้อะไรก็ล้วงเอาเอง
เออฉลาด
บิวแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอิสราพลอัศวไกรเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนันนารีศรีอภิรัตน์ชื่อเล่นชื่อน้องปีเตอร์ค่ะ
ครับน้องปาน
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนุชมนวัชยังกูลค่ะ
อายุได้
คุณเล็ก
ครับ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
แน่นอนครับต้องฮอนกฮูก กลัวผีอะไรมากที่สุดครับ
ไม่กลัวค่ะ เพราะหนูมีตัวช่วย
ฮะ
ใครตัว
เดี๋ยว
นะ
ไม่กลัวผีเหรอลูก
ไม่กลัว
ไม่กลัวค่ะ
เออหน้าตาเธอก็ไม่สมควรจะกลัวผีเพราะถ้าทางผีมามาเตะผีแน่
ใช่ไม่น่าจะกลัวน้องเขา
เอาเหรออ๋อมีตัวช่วยด้วยเหรอลูก
ใครเป็นตัวช่วยอ่ะ
พี่โฟกนะคะ
น้องปานกลัวผีอะไรมากที่สุดครับ ผีหัวขาดเคยเห็นไหม
ไม่เคยค่ะ
เอาไม่เคยแล้วกลัวได้ไงอ่ะ
ดูจาก
เรื่องอะไรครับ ตะก็เล่นอยู่เรื่องหนึ่งผีหัวขาด
เหรอไม่แล้วผีหัวขาดที่หนูรู้จักเขาไหมลูก รู้จักกันไหมมีเบอร์โทรผีหัวขาดไหมมีไหม
เอาผีแล้วไม่มีเบอร์พี่
แล้วไม่รู้จักผีหัวขาดแล้วทำไมจะรู้ว่าเขาหัวขาดนะลูก
เออ
เพราะหนูเตะค่ะ
รู้ตัว
เตะ เตะยังไงลูก
แต่ยังไงลูก
เตะยังไง
โชว์หน่อยลูกเชิญหน่อยเชิญหน่อย
ยังไงลูก
นี่ครับผีหัว
ตายแล้วพอถอดมาเป็นไม้พิรมพรเลย การพนันไม่ดียังไงครับ
เสียทุกสิ่งทุกอย่างเสียทั้งบ้านเสียทั้งรถแถมต้องไปอยู่ในฮ่องกงอีกด้วย
โอ้ การพนันดีเหรออยู่ต่างประเทศเลยเหรอ
ช่วงนี้ช่วง high season ด้วยนะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ คือห้องขัง
ฮ่องกงนี่
โดนจับ
ห้องขังพนันไม่ดียังไงครับ
ไม่ดีที่ทำให้เสียเงินค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดได้อะ
ก็ดีสิคะ
ได้ก็ดี
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด 028013211 ถึง 14 โทรหาเราสิคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนัทธาค่ะชื่อเล่นชื่อน้องอ้ำค่ะอยู่โรงเรียนศึกษาปัญญาค่ะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุวรรณชื่อเล่นชื่อ อยู่ชั้นป .4 โรงเรียนอนุบาลธนบุรีอายุ10ปีค่ะ
เลยนะคะ จะมีประมาณ 4 สาย
สี่สาย
สี่สายใช่ไหม พี่ก็ทางตรงนี้ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
พี่สี
อันนั้นง่อยแล้ว
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวริษาภูผลชื่อเล่นชื่อไม้ค่ะ อยู่ชั้นป .4 ค่ะ
หลงทางเนี่ยครับ จะกลับบ้านยังไงครับ
ร้องไห้ดัง
อ๋อคนได้ยินปั๊บจะได้มาพากลับบ้าน
ร้องให้ดังๆร้องยังไงลูก ซ้อมได้ไหมซ้อมเสียงได้ไหม1 2 3ร้อง
อย่างนี้ไม่
หนูอาจจะอยู่ใน3 เดือนติดนะคะ
ถ้าเกิดน้องทิพย์หลงทางเนี่ยจะกลับบ้านยังไงครับ
ใช้ GPS ค่ะ
ชีวิต
โอ๊ย
ทันสมัยทันสมัย
ไม่ใช่รถยนต์
ไม่สมัยนี้เขาพกติดตัวแล้ว กลับบ้านได้นะ
น้องไมค์ครับถ้าเกิดว่าน้องไมค์หลงทางเนี่ยน้องไมค์จะทำยังไงครับ
ก็อยู่ต่อนานๆค่ะ ถ้าเบื่อก็ให้แม่มารับค่ะ
อ๋ออยู่อย่างนั้นเลย
อยู่เยอะเลย
แล้วก็รอจนกว่าแม่จะมารับ
เออ
เป็นความรับผิดชอบของแม่ ไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของหนูต้องไปหาแม่ น้องอ้ำครับถ้าเกิดปิดเทอมปั๊บเนี่ยน้องอ้ำอยากจะทำอะไรมากที่สุดครับ
อยากออกรายการเด็กหัวหมอ
ทำไมน้องอ้ำถึงอยากออกรายการเด็กหัวหมอครับ
เพราะสนุกค่ะ แล้วก็อยากไปฝันอยากมาเล่นที่นี่
โอ้นี่ตาสวยของเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดปิดเทอมปั๊บน้องมายอยากทำอะไรครับ
ไปดูน้ำท่วมค่ะ
ดูน้ำท่วม
ทำไม
ทำไม
น้ำท่วมจริงๆไม่ต้องรอปิดเทอมมาลูกตอนนี้ก็มีเยอะแยะเลย
วันเกิดพ่ออยากซื้ออะไรให้พ่อครับ
เบอร์บี้ค่ะ
ตกลงจะซื้อให้พ่อหรือซื้อให้หนูเองเนี่ย
คิดได้เนาะ
วันเกิดพ่ออยากซื้ออะไรให้พ่อครับ
ซื้อกางเกงใน
หนูปรึกษาพี่ได้ลูก
เพราะอะไรถึงซื้อกางเกงในให้พ่อครับ
ยังไม่เคยเห็นกางเกงในผู้ชายเลย
ยังไม่เคยเห็นกางเกงในผู้ชายเลย
ไม่ได้อยากให้พ่ออยากเห็น
ยังไง น้องมายจะซื้ออะไรให้พ่อครับ
ทองค่ะ
ฮะ
โอ้ซื้อทอง โถลูกพ่อ
โอ๊ยไม่ใช่ละ
ฮะ
ต้องการอยากมีลูกทันที
ลูกซื้อทองให้
นี่เขาเรียกว่าลูก
ลูกกตัญญู
กตัญญู
ซื้อทอง
ครับ
ทำไมล่ะลูกทำไมต้องซื้อทองคะ
พ่อชอบทองค่ะ
พ่อชอบทองแล้วจะซื้อทองให้พ่อกี่บาทลูก
1 ปี๊บค่ะ
ทองม้วน
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปทัศน์โสโภวิพงศ์
อายุเท่าไหร่
5 4 3 2 1 action
อ๋อ เดี๋ยวมันไม่ กับพี่เลย
บอกแล้ว5 4 3 1 action
สวัสดีค่ะเด็กหญิงสิริภากรแก้วกล้าชื่อเล่นชื่อน้องสายป่านค่ะ
ชื่อเด็กชายธนวัฒน์เทียมเกรียงไกรอยู่อายุ 12 ปีครับ
คำถามถามว่ามีแฟนดีหรือไม่ครับ
ดีค่ะขับจะได้ช่วยขับรถ ทำงานบ้านซักผ้ารีดผ้า
เป็นไง
เป็นไง
และถามก่อนว่าตอนนี้น้องสายป่าน มีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
ขึ้น status เลยว่าใครอยากคบกับหนูก็ต้องล้างรถล้างจาน ผมจะไม่มาเพราะอย่างนี้สิพี่
ผมเงียบอะค่ะ
คำถามถามว่ามีแฟนดีหรือไม่เพราะอะไรครับ
ไม่ดีค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมอะลูก
แต่เขามาด่าเขามาโทรตามให้กลับบ้านเลย
มีแฟนดีหรือไม่ครับ
ดีครับ
ยังไงลูกยังไงคะ
นี่แหวกแนว
จะได้
เฮ้ย
โย่
ทำงานบ้านให้ทุกอย่าง
อันนี้ก็คนละพวกเอาคนละพวกเอาคืนเอาคืนแล้วยังไงลูกถ้ามีแฟนหนึ่งแฟนต้องทำอะไรบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ยล้างรถเฮ้ย ไม่ให้เขาเป็นครูฟ้อง
ยังไงคะ
เป็นแฟนนะน้องฟ้อง
เป็นแฟน
ล้างรถ อะไรอีกอะไรอีก
ผมว่าอย่างนี้น้องเขาไม่เอาทำแฟนหรอกพี่ มีแฟนดีไหมครับ
เพราะอะไรคะ
กลัวแฟนเป็นหมัน
น้องกาฟิลน้องกาฟิลเงินซื้ออะไรไม่ได้ครับ
ซื้อตัวเองไม่ได้ซื้อตัวผม
คิดได้ไงเนี่ยคิดตอนไหนเนี่ย
เงินซื้อกาฟิลไม่ได้
อยากจะถามว่าทำไมถึงคิดว่าเงินซื้อ น้องกาฟิลไม่ได้
หล่อเลยได้
แม่
เด็กไม่ดีเป็นยังไงครับ
เว้นข้างถนนค่ะ
เว้นมอเตอร์ไซค์
แหวน
แว้นข้ามถนน
แว้นมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวผมเป็นคนขับอ่ะ
หนึ่งสองสามซ้อนท่าแรกผู้หญิงซ้อนท่าแรกครั้งแรกของก่อน ครั้งที่สอง
อันนี้สกอยหรือสกังเหรอพี่
เหม็นนิดหน่อย
มันจะมีกลิ่น
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
เคยนั่งมาครั้งแรกครั้งสองก็
นิดนึงอ่ะ เอา ห้าครั้งขึ้นห้าครั้งไป นับครั้งไม่ถ้วนเฮ้ย
โอ้
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธปัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายพัทรดมสุกิจโสพลชื่อเล่นชื่ออุลต้า
อ๋อ ชื่ออะไรครับชื่อจริง
ชื่อเด็กหญิงกาญชาชัย
โอ้ใส่หมวกสกาเลยสวัสดีครับน้องไดมอนด์ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
สองเดือนชื่อจริง
คุณกล้าหน้าตาสัตว์ประหลาดเป็นยังไงครับ
มีสองตาตัวดำๆมีแผ่นอยู่ที่หัว
เดี๋ยวที่น้องพูดมันคุ้นๆ
ไอ้ที่น้องพูดนี่มันตัวนี้เลยเนี่ย
โอเค
เด็กแนวพระจำวัดหมายถึงอะไรครับ
พระเข้าวัด
โอ้
พระเข้าวัดจำวัดนี่น้อยเราดีกว่าพระจำวัดหมายถึงอะไรครับ
พระลูกทางกลับวัด
โอ้
พระหาทางกลับวัด
พระจำวัดหมายถึงพระหาทาง
คนที่สองบ้างดีกว่าใครครับ น้องบีมน้องบีมน้องบีม
หญิงก่อนลูก
ไม่หรอกผมจะแกล้งนู้น ยกไวกว่าเพื่อนเลยอ่ะ น้องบีมตอนที่พี่ถาม
นั่งบึ้งเลยอ่ะ
พูดเล่นพูดเล่นตอนที่พี่ถามว่าสัตว์ประหลาดนะ รายการแรกที่พิธีกรโดนเด็กไล่เตะ น้องเกมแนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อเด็กชายชยากรชัยปรีชา
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายคณิสรเบญจาธิกุลครับอยู่โรงเรียนอนุบาลวัดพิชัยสงคราม
รถด่วน
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธิปกรณ์ล่มศรี ชื่อเล่นชื่ออาร์ตอยู่โรงเรียนอนุบาลวัดชัยสงครามอายุ8 ขวบครับ
8 ขวบแล้ว
สวรรค์มีจริงทำยังไงเราถึงจะได้ขึ้นสวรรค์
ต้องตกนรกไปทำศัลยกรรม
บ้างครับ
มีคนขึ้นสวรรค์
ครับ
มีนางฟ้า
ครับ
เทวดา มีสัตว์ที่ตายไปแล้ว ไปขึ้นสวรรค์
แล้วอย่างครูโฟกนี่ได้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกครับ
ลงนรก
น้องเบน จะทำยังไงดีครับ
ดับไฟให้หมดบ้าน
ก็จบเลย
ไปเลย
ดีมากดีมาก
จบ ไปดีนะพอดับไฟให้หมดบ้านแล้วเราก็ไปดูทีวีบ้านคนอื่นแล้วเราก็ไปนั่งบ้านคนอื่น บ้านเราก็ประหยัดไฟ
สรุปบ้านคนอื่นจ่ายตังค์แทนเรา
ถูกต้อง
ถือว่าบ้านเราบ้านล้าง
บ้านล้าง
เอาทำไมไม่ล้างกันลูก
ก็สกปรก
เรื่องอะไรกันเนี่ย
ช่วยอะไรนะ
เอาได้แล้วฮะมาแล้วครับ
วิธีช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดไฟ
ยังไงครับ
ไปย้ายบ้านคนอื่นแล้วบ้านเราอ่ะปิดไฟให้หมดแล้วเราก็ไปย้ายบ้านคนอื่นแล้วเราก็
อ๋อ เก็บคนอื่นไงครับ
ไว้
ฟังเพลง
ครับผมดีมาก ดูทีวีไว้ฟังเพลงด้วยนะลูก
ดูอะไรพวก
ทำไมต้องดูทีวีครับ
เพราะทีวีมันไม่ดูเราเราก็ต้องไปดูมัน
น้องเกมแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายพลสุงกฎชื่อเล่นชื่อเคน
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงยาดาเศรษฐพามชื่อเล่นชื่อเพียงพอค่ะ สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายธีรศักดิ์ชัยปรีชาครับ
อาหารเสริมคืออะไรครับ
อาหารเสริมก็คืออาหารเสริม
ครับ
คำถามให้ อ๋อเป็นอาหารเสริม
มีวิตามินบีวิตามินซี
นี่
วิตามิน
ครับ
เรื่องระบบเรื่องสายตา
นี่
บำรุงผิว
เดี๋ยวแม่หนูเป็นเภสัชหรือเปล่าลูก
อาหารเส
คืออะไร ผมไม่รู้จักว่าผมรู้จักแต่อาหารบูด
นี่ อาหารบูดรู้จักเพราะว่าไม่ได้กินแล้วเหลือไว้
น้องเพียงพอทำไมเราต้องสวดมนต์ด้วยครับ
หนูสวดมนต์ทุกวันอยู่แล้วค่ะก็ไว้แผ่เมตตาขอให้แม่ถูกหวยแล้วก็
แม่ไอ้ข้อสองเนี่ยถูกใจแม่มาก
สวัสดีครับผมชื่อไวกิ้งอยู่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศนครราชสีมาครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายภาคินวชิรกุลพัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์สิริจุฑาวัฒน์ชื่อเล่นชื่อน้องยามินอายุ10 ขวบครับ
เคยไปทอดผ้าป่ากับคุณพ่อคุณแม่ไหม
เคยครับ
ทอดที่ไหนครับไปที่วัดป่ะ
ที่วัดครับ
อ๋อวัดอะไรครับ
โอ้ผมคงไม่ไปดีเบอร์
มาพบกับน้องยามินเลย
น้องยามินมาพร้อมกับแท่นนี่
ประธานโทษครับอันนี้กลายเป็นตำแหน่งของคุณแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ช่วย
ทอดผ้าป่าคืออะไรครับ
สลามอะลัยกุม
น้องยามินถามว่าถ้าเกิดเราจะทำอาหารกินเองเนี่ย
เราจะทำอะไร
จะทำอะไรกิน
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ทำอะไร
ไข่เจียวทำไง ทอด อันนี้ไม่ทอดแล้วมันตักแล้ว
แล้วหนูอยากเป็นอะไรอ่ะที่แบบบ่งบอกความรักชาติมากเลยอ่ะ
เป็นโจรนะ
เอาไม่เคยดูเหรอโจรต่างประเทศ
โจรปล้นใจไง
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงพนิดาธนสุนทรชื่อเล่นชื่อน้องใหม่
เด็กชายภูริเชนสาริกิจครับอายุ9 ขวบครับ
ชื่อเด็กหญิงหนึ่งฤทัยการตุ้ยค่ะชื่อเล่นชื่อน้ำหนึ่งค่ะ
คนเก่งกับคนดีอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคนดีค่ะ
เพราะอะไร
เพราะหนูอยากทำอะไรอยากได้อะไรก็ได้ทุกอย่าง
น้องไม้อยากได้ของขวัญอะไรครับปีใหม่
อนามัยค่ะ
ประท้วงทำไมถึงต้องปิดถนนครับ
เพราะรถจะได้ไม่ชนคนครับ
อ๋อ
ไปให้แม่ใช้
โอ้โหเป็นไงครับ สุดยอดฮาทุกเทปเลยที่เอาแบบหัวกะทิมาเลยอยากให้มีอย่างนี้บ่อยๆเดี๋ยวตัดกันมือหงิกเลย
ตัดกระดาษ
ตัดต่อ
โอเค
ครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับกับรายการเด็กหัวหมอ
อย่าลืมติดตามชมพวกเรานะคะ
ครับ เธอกล้าถามก็กล้าตอบอย่างน้อยก็ได้แสดงออกจะคิดออกหรือไม่ออกขอให้บอก
เด็กหัวหมอ